สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม สวัสดีตอนตีหนึ่งนะครับนะฮะตอนนี้เบียร์ก็ไปคอนเสิร์ตมานะครับ ก็ อ่ายังไงนะโทรศัพท์เบียร์มัน ถ่ายไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเต็มนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ แล้วก็สัญญาณมันไม่ค่อยมีด้วยนะครับนะฮะแต่ตอนนี้เบียร์ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เบียร์ก็เพิ่งเตรียมไก่นะครับ เตรียมไก่เตรียมของขึ้นรถนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเบียร์จะตื่นประมาณตีสี่ น่าจะนอนประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงนี่แหละครับนะฮะตื่นประมาณตีตีสามครึ่งแล้วก็ตีสี่น่าจะออกเดินทางนะครับตอนนี้เบียร์ก็เตรียมไก่วันนี้เอาถังใหญ่ไปเลยนะครับวันนี้ถัง อ่าพรุ่งนี้เบียร์จะขายแค่มีอ่า ปีกเต็มแล้วก็มีน่องแล้วก็มีน่องติดสะโพกนะครับผมนะฮะสามอย่างนะครับ เพราะว่าอันนี้น่าจะขายง่ายแล้วนะครับ ก็ จะไปขายที่อ่าราชภัฏนะครับสกลนครนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เขาอ่า ซ้อมรับปริญญานะครับนะฮะซ้อมใหญ่นะครับเพราะว่าแม่เบียร์ก็ไปขายทุกปีนะครับปีนี้เบียร์ก็เลย อ่ะอยากจะไปลองดูนะครับไปลองสู้ดูไป หาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับอ่าการค้าขายนอกบ้าน เพราะว่าเบียร์ก็เคยขายกับแม่มาก่อนนะครับเบียร์ก็เลยอยากจะไป ลองด้วยตนเองเป็นร้านตัวเองนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เราก็ต้อง ดิ้นรนแล้วก็ต้องลองดูนะครับถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้นะครับนะฮะ อาจจะพักผ่อนน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เอางานไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยพักผ่อนที่หลังก็ได้นะครับผม <laughs> ตอนนี้เราก็เตรียมของขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี นะครับถังแก๊สมีกระทะ มีมุงมีหม้อเอาโต๊ะไปด้วยครับ ก็มี ไก่ครับเต็มเลย ที่เบียร์ซื้อมาวันนั้นก็เอาไปหมดเลยครับนะฮะถ้างั้นก็จะขายใหม่เอาไปไปซื้อใหม่นะครับก่อนมานะครับผม นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เบียร์ก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับว่า เบียร์ขายยังไงไปจัดร้านยังไง แล้วก็ไปถึงกี่โมงนะครับเบียร์จะอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมตลอดเลยนะครับนะฮะ ว่าเราทำจริงนะเราสู้จริงนะนะครับให้เห็นเลยว่า เบียร์ อ่า อดหลับอดนอนไปหาเงินให้ทุกคนเห็นว่าเบียร์หาจริงนะครับ แล้วก็ เบียร์มีเป้าหมายว่าเบียร์อยากจะสร้างบ้านนะครับเบียร์ก็พยายามเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับนะฮะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งแล้วนะครับ เบียร์ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่มาสู้กันใหม่นะครับขอนอนทักสองชั่วโมงเนาะสามชั่วโมงโอเคครับ ฝันดีนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ